ท่าน สมาน ฤิทธิ์น้ำคำผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังนอง ครับแล้วก็ท่านศึกษานิเทศพิทักษ์ชาติรูปหล่อ ผู้ที่จุดประกายวันนี้คือพิทักษ์ชาติครับ มาพูดกับผมกับท่านสมานว่า เรามีครูดีนะครับครูดีก็คือท่าน อาจารย์วิชัยนี่แหละ แรกๆผมก็มานั่งฟังอยู่เหมือนกับท่านสมานพูดนั่นแหละ ได้ยินเสียง เทศบ้างแล้วก็เสียงหัวเราะเสียงท่านอาจารย์ เราก็นั่งฟังแล้วก็ให้ตอบคำถามด้วยนะครับซักถามผมว่าโอ้ผม สายตายาวความจำสั้นตอบอะไรก็ไม่ค่อยจะถูกผมขอนั่งฟังดีกว่านะครับการนั่งฟังนั้นมีประโยชน์มากกว่านะครับ วันนี้ก็เมื่อวานนี้ก็เห็นตัวจริงแล้วตัวเป็นๆมาไปนั่งคุยกันว่า มันเป็นวาสนาของเราเนาะ ผมเนี่ยใกล้จะเกษียณแล้ว เหลือเวลาอีกไม่นาน ก็จบแล้ว ชีวิตราชการ แต่ น้องคนนี้แหละ เฮ็ดอายเพิ่นว่า ว่าให้มันสิไหวอยู่บ่ ภูมิปัญญาก็พอมีอยู่นะครับ แต่ว่าระยะเวลามันรู้สึกว่าจะสั้นเหลือเกินภายในเดือนมีนานี้ นะครับ ผมก็เลยแบ่งรับแบ่งสู้นะครับไม่ใช่ว่าโอ๊ยผมจะเอาเต็มที่แบบนั้นไม่ใช่ ผมพยายามทำเพราะว่าอย่างน้อยทำเพื่อใคร ทำเพื่อน้องอย่างน้อยเขาก็มีกำลังใจ ทำเพื่อน้องคนโน้นนะครับว่า เฮ็ดแล้วมาเบิ่งเด้อเพิ่นว่า แล้วก็เป็นก้าวสำคัญอย่างยิ่งสำหรับพวกเราที่ มีวิชาชีพครู ที่จริงนะพอวิชัยไม่ใช่จะมาคนเดียวนะครับวันนี้จะมาสองคน แต่พวกผมขอร้องว่าโอ้ยท่านสมควรเป็นด็อกเตอร์นะ ท่านเป็นคนอ่าน งานวPA เนี่ยนะ แล้วก็มีเครือข่ายเยอะแยะเลยสำหรับในการอ่าน ผมก็เห็นความสำคัญว่า พวกเราควรจะมารับความรู้จากท่านถึงว่าจะเป็นก้าวแรกนะครับก้าวแรกในการที่จะก้าวเดิน ดีกว่าพวกเราจะไปเสียเงินว่า ไปแล้วก็นั่งฟังแล้วก็จบไป นะครับ เพราะว่าต่อไปนี้เราสร้างเครือข่ายแล้วเราสงสัยเราก็ไลน์ไปหาท่านก็ได้ ท่านก็มีผู้เชี่ยวชาญเยอะ เป็นเครือข่ายนะครับถ้าท่านตอบไม่ได้ก็อาจจะไปถามคนอื่น เหมือนกับผมนี่แหละก็เข้าไปอยู่ในเครือข่าย ท่านสมควรเขาก็ถามผมผมก็ถามเมื่อวานนี้ผมดีใจมากเลยนะ ได้คุยกับปรมาจารย์ ท่านกฤษณาแขมณี ท่านก็ให้กำลังใจพบกันเดี๋ยวพฤษภามาพบกันท่านว่า โอ้ยมันจะพวกเราจะส่งท่านมาหรือเปล่าก็ไม่รู้มีแค่หยิบเดียวนะมันเป็นปัญหาอยู่นะครับ แต่เขาพยายามจะสร้างเครือข่ายว่า บุคคลสำคัญทางการศึกษาจะมาเยี่ยมเรานะครับ เราก็ควรจะให้ โอกาสของเราด้วยนะครับในการมารับ ท่านเป็นปรมาจารย์เดี๋ยวนี้90ใช่ไหมครับ
84
84ครับ84ขึ้น เสียงก็ยัง คนอายุ50คุยกันเมื่อวานนี้นะครับประมาณ20นาที ที่ท่านอาจารย์พูดให้ฟัง ดีใจมากครับได้คุยกับปรมาจารย์ด้านวิชาการโดยตรงนะครับ หวังว่าวันนี้นะครับ พวกเราก็คงจะก้าวเดินไปอย่าง มั่นคงอย่างแน่นอน ถ้าพวกเราไม่ละทิ้งความมุ่งมั่นนะครับ ส่วนผมอย่ามาคิดว่าผม ได้แน่นอนผมไม่ได้คิดนะครับผมจะทำเพื่อใคร ทำเพื่อน้อง นะครับ ทำเพื่ออาจารย์ ทำไมพอขึ้นไปสอนแท้ป.4 นะเพื่อนว่า ก็ท่านอาจารย์นะครับสอนเลยเพราะว่า ผู้อำนวยการ ใน ด้านที่1ข้อ 1.2 ต้องปฏิบัติการสอน ผมก็ เชื่อคุณครูเชื่ออาจารย์ ผมก็ส่งคลิปไปให้ท่านดูนะครับนี่แหละเป็นคนส่งผมไม่กล้าส่งหรอกนะครับ <laughs> ก็ดีใจครับที่อาจารย์มาเยี่ยมวันนี้แล้วก็พวกเรา ก็แสดงความขอบคุณท่านอาจารย์ครั้งหนึ่งแล้วก็ท่านสน.ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
เติมมาปิดท้ายหน่อยครับ
จบข่าว
จบข่าวที่จริงน่าจะจบแล้วเนาะครูครับ อย่าคิดว่าผมทำเพื่อตัวเองนะที่จริงส่วนหนึ่งทำอยากได้เหมือนกันผมอยากให้คุณครูด้วยเหตุนะครับ คุณครูทำกับเด็กจบ